คุณพ่อครับ มีคนพูดว่า คนทุกคนอยากเป็นคนดี คุณพ่อก็บอกว่าคุณพ่ออยากเป็นคนดี ผมจึงอยากจะให้คุณพ่อช่วยอธิบายคำว่าดี ขอให้คุณพ่อช่วยอธิบายเพิ่มเติมด้วยครับ
อันนี้ขออธิบายไปตามพระไตรปิฎกนะ ไม่ได้พูดเอาเอง คือ พระสารีบุตรเนี่ยท่านตอบคำถาม ของชัมพุขาทกะปริพาชก ณบ้านนาลคามแคว้นมคธ มีปรากฏในธรรมวาทีปัญหาสูตร ตรงกับพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏเล่มที่ยี่สิบเก้าหน้าเก้าสิบเอ็ด พระสารีบุตรอธิบาย คำว่าดีหรือทำดี ดีคืออะไรดีคือสภาพจิตที่ไม่โลภ ไม่โกรธไม่หลง ภาษาบาลีก็คืออะโลภะอะโทสะอะโมหะ ตามที่พระสารีบุตรท่านอธิบายเนี่ย คนที่จะไม่มีความโลภความโกรธความหลง ก็ได้แก่พระอรหันต์ ใช่ไหมเพราะฉะนั้น คนดีตามความหมายในพระไตรปิฎกที่พระสารีบุตรท่าน ตอบ ชัมพุคาทกะปริพาชกก็คือคนดีตามลำดับก็คือพระอรหันต์ ใช่ไหมรองลงมาก็ พระอนาคามี พระสกทาคามี พระโสดาบัน อย่างปุถุชนอย่างเราเนี่ยปุถุปุถุแปลว่าหนาหนัก ปุถุชนแปลว่าคนที่หนาหนักไปด้วยกิเลส เราจะปราศจากกิเลส ไปขณะที่เราให้ทาน ถือศีลรักษาศีล ทำความสงบแห่งจิตหรือสมถะ และสติปัฏฐานหรือวิปัสสนา ถ้าออกนอกนี้เป็นอกุศลทั้งหมด ก็เป็นคนไม่ดี เพราะฉะนั้น ขณะที่เราสนทนาธรรมกันเนี่ย <laughs> พูดหลายครั้งแล้วนะเพราะมันชัดที่สุดเลย เสียงกับได้ยินเนี่ย ปรากฏชัดมากที่เราสนทนาธรรมและสนทนาธรรมเนี่ยเป็นหนึ่งในมงคลสามสิบแปดประการนะ อ่า เราก็พิจารณาทันทีดิเสียงกับได้ยิน เสียงได้ยิน ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปนี่ถูกตรง ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสในอนัตตลักขณสูตร ปัญจวัคคีย์ห้าองค์ฟังแล้วพิจารณาตามบรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ทั้งห้ารูปทีนี้ ขณะที่เราเป็นปุถุชนเนี่ยนะ เราพิจารณารูปนามอย่างเมื่อกี้เนี่ย ขณะรูปนามเราเราพิจารณารูปนามเนี่ยมีรูปนามเป็นอารมณ์ ขณะนั้น อ่า เราพิจารณาสติปัฏฐานเจริญสติปัฏฐานครั้งหนึ่งสติเกิดก็จะมีโสภณะสาธารณะเจตสิกอย่างน้อยสิบเก้าองค์ธรรมเช่นอโลภะอโทสะ ตัตระมัจจตตาแล้วก็สติปัฏฐานการพิจารณารูปนามก็เป็นอโมหะ นี่ไงทานศีลภาวนาเนี่ยอยู่ในสติปัฏฐานดุจรอยเท้าช้างนะเราก็เป็นคนดีดิ ใช่ไหมเป็นกัลยาณปุถุชนกัลยากัลยาณปุถุชนเนี่ยอนุโลมว่าเป็นคนดี กัลยาณปุถุชนนะคนดีใช่ไหมขณะที่เราพิจารณารูปนามเนี่ยจิตเราไม่มีโลภะโทสะโมหะ อ่าเป็นยอดของกุศลทั้งสิ้นเขาเรียกวิวัตตคามีกุศลข้อปฏิบัติเรียกวิวัตตคามินีปฏิปทาเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนดีเราก็เจริญสติปัฏฐานบ่อยๆเนืองๆใช่ไหมนี่ไง เข้าใจว่าว่าทุกคนต้องเข้าใจตามนี้นะเรายึดถือพระไตรปิฎกเป็นคนดีเนี่ยคือคนที่จิตเป็น กุศลถ้าเราจิต เราเป็นอกุศลเมื่อไรขณะนั้นเราเป็นคนไม่ดีทันทีแต่เราก็พลิกกลับเหมือนพลิกฝ่ามือพิจารณาทันทีสมมุติเราโกรธเนี่ยโกรธไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปนี่ไงเราเป็นคนดีทันทีเลยนี่ขอให้เข้าใจพระพุทธศาสนาตามพระไตรปิฎก